วันนี้ผมมาพร้อมกับอะไรไหนดูซิ เต้น10,000เอ้ย 131,779 เพชรเลยนะ ว้าว เยอะอยู่นะ วันนี้ผมจะมาซัดให้หมดเลย จะมา test rate แพ็คใหม่ให้ดูอ่ะ เริ่มต้นที่ 3,000 เพชร เราจะไม่รีรา ไอ้ฮะ แพ็คแรก มาดูกันว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง ไอ้ฮะแพ็คแรก 111 จะมาหรือเปล่า เฮ้ย no way ไอ้ที่ โอ้โห คิดว่าตัวแรก 111 จะมาแล้วนะ ได้ประมาณ 5 รอบ10 แพ็คคูณ 5 50 แพ็ค โอ้โห วันนี้มันสุ่มแพ็ค 2,550 แพ็คไปเลยครับ แพ็คแรกเราจะไม่ลีลานะ ไปอะโห 111 มันต้องมาสักต่ำๆ2ตัวแล้ววะเนี่ย ไป ใครที่กำลังอยากปั้นไอดีใหม่ นี่เลย สาช็อป โถ ชื่อมันร้านทำผมจังวะ <laughs> เป็นเว็บซื้อไอดีไก่เริ่มต้นนะครับ เว็บผมเองนะ ถูกกว่าหน้าร้านที่ผมขายแน่นอนนะครับ มีทั้งไอดีไก่ล็อก ไก่นักเตะที่ขายเป็น M ได้นะครับ เป็นไอดีเริ่มต้นเวล3ถึงเวล5นะครับ ภารกิจใดๆในเกมเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยนะ และไก่เพชรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ลง แต่มีลงเร็วๆนี้แน่นอนครับ ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม ฝรั่งเศส เดี๋ยวคิดว่าเป็นวีคที่แล้วอยู่ คิดว่าชิโนล่า107 โอ้โห เปิดมา แพ็คแรกก็ เอ๊ แปลกๆนะ <laughs> 107 2ตัวว่ะ ไปฮะ รอบที่2อีก 25,000 เพชร ไป ยาวไปยาวไป ปั๊บเข้าให้ ฝรั่งเศสอีกแล้ว GK อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อหย่างวะ172 ตัวอีกแล้วอหย่างนี้ ไปฮะ รอบที่3ปึ๊บ111 จงสถิต เฮ้ย TM โอ้โหเฮ้ย โอเว่น
何？
เฮ้ย 108 โอ้ย คิดว่าจูด คิดว่าโอเว่น โถ่เฮียก็ใน2ครั้งนะ 20 แพ็คไป 10 แพ็คแรก เอ้ย 10 แพ็คที่รองสุดท้าย ขอ111อังกฤษ CM ST โอซาก้าเหรอ
Nope.
โห เนี่ยใครจะสุ่มผมมาเทสให้ดูแล้วนะว่าถ้าคนดวงไม่ดีจริงเนี่ย มันเกลือมากเลยนะ มันแบบ โอ้ my god เลยอะ ไปอะแพ็คสุดท้าย เอ้ย รอบสุดท้าย ฝรั่งเศส GK RW 104ก็มาว่ะ โอ้ เนี่ยดูไว้ทุกคน เหลือ 3,000 เพชรเอาไปทำอะไรดีอะ อ๋อได้รอบหนึ่ง ข้างเดียว โอ้ไม่วอล์กเลย เนี่ยนะดูไว้ดูไว้ถ้าใครอยากสุ่ม เรามาต่อแพ็คนี้เลยดีกว่า มีร้อยได้2รอบมั้งเนี่ย มันจะได้2รอบนะ ไอ้รอบแรก2รอบว่ะมันมี ให้สุ่มแค่2ครั้ง รอบแรก107บวกนะผมว่า107หวานในแลกเปลี่ยนอ่ะ ไม่อยากเข้ามาสุ่มเลยตรงคำว่าแลกเปลี่ยน อาเจนติเน่ เฮ้ยใครวะ108ผิดคาด <laughs> แล้วมันควรดีใจปะเนี่ยโอ้เฮีย มารอบ2เพิ่มด่วนจัดไป
Feel the beat DJ Junel Sagano Remix.
ไป 107 107นั่นตัวเดิมปะเนี่ย เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยทำไมวะ <laughs> โธ่เอ้ย อ่ะ น่าจะได้หลายรอบอยู่106บวกอะ ไปรอบแรก อะไรวะ107ไปรอบสอง ไม่ได้หวังเลยเลยนะ แต่ก็มีแอบหวังนิดนึง เยอรมนี มูซิล่า ฮะ เดี๋ยว โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยโอ้โห อุตส่าห์ดีใจสักเล็กน้อย บราซิล ST ผู้ใดนี่107ไปฮะรัวๆ นี่ที่เผลอที่เผลอ อังกฤษ CAMST โอ้ยเอ้ย จุดป่า ไป รัวๆเลยนะ นี่ที่เผลออีกรอบ ST ข้ามเลยนะ หามาสุ่ม106เลย แล้วบวกเอา109มาแลก จัดไปให้เสีย บรูฟ นี่ไง อังกฤษ CM ST โอ้ my gosh <laughs> โอ้ my gosh หมดแล้วว่า นี่ได้105ไปฮะตัวแรก บูฟ อังกฤษ CM ST อุ้ย เฮ้ย โอ้โห ไปแบบรวดเร็วรวดรัดกระชับชิดอะไรเนี่ย เยอรมัน CM เฮ้ยบะโอ้ย <laughs> เนี่ยมันหลอก รู้ทันรู้ทัน มันไม่มาหรอกโมเจล่า มันกักเลด